เลขไหมถามว่า ถ้าสุ่มนี่เยอะเลยนะไม่สุ่มนะทำไงก่อน กระจายก่อนเลยหน้ากำลังสอง
มันได้เป็นเอกำลังสองบีกำลังสอง
บวกสองหน้าหลัง ถูกไหมบวกหลัง กำลังสองอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยหน้ากำลังสอง
เดี๋ยวผมลองทำ
อ่า
ลบกลาง
อ่าลบสองหน้าหลัง A B C D บวกหลังกำลังสอง ถูกป่ะ อ่าอันนี้หายอันนี้หาย เอ้า พอหายหมดปั๊บเหลือแค่อะไรเนี่ย
ลบ
A กำลังสองบวก B กำลังสอง C กำลังสอง D กำลังสอง A กำลังสอง D กำลังสองบวก B กำลังสอง C กำลังสองเท่ากับหกแปด เออไงดี อ่ะครูก็สังเกตเอาคู่นี้แล้วกันเนาะดึง A กำลังสองได้เหลือ B กำลังสองบวก D กำลังสอง คู่นี้ดึง C กำลังสองได้ เหลือ D กำลังสองบวกกับ B กำลังสอง เท่ากับหกแปดเอ้าดึงได้อีก B กำลังสองบวก D กำลังสองเหลือ A กำลังสองบวก C กำลังสองหกแปดเอาเหมือนข้อเมื่อกี้เลยได้ไหม พอเหมือนข้อเมื่อกี้ก็แยกเลยหนึ่งกับหกแปด สองกับสามสิบสี่ สี่กับสิบเจ็ด สามคู่ ถูกไหมแต่หนึ่งกับหกแปดได้ไหม หนึ่งกับหกแปด เราก็ต้องคิดถ้าเป็นหนึ่งกับหกแปดเนี่ยมันจะเป็นศูนย์กับหนึ่งถูกป่ะแต่ไอ้กำลังสองที่บวกกันได้หกแปดนี่มีไหม ลองคิดเลขกำลังสองรอก่อนสองหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งสองกำลังสองหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งสองกำลังสองได้สี่สามกำลังสองได้เก้าสี่กำลังสองสิบหก ห้ากำลังสองยี่สิบห้าหกกำลังสองสามสิบหกเจ็ดกำลังสองสี่สิบเก้า แปดกำลังสองหกสิบสี่อ่ะพอแล้วเพราะว่าเก้ากำลังสองแปดเอ็ดมันเกิน หนึ่งกับหกแปดจะมีไหมเนี่ยมีอันไหนที่บวกกันได้หกแปดไหม
หกสี่
เท่าไหร่
หกสี่กับ
หกสี่กับ สองถูกไหมแสดงว่าถ้าเป็นหกสี่กับสองก็จะกลายเป็นศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็แปดอ่าได้ไหม ได้เนาะอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ไหม A บวก B บวก C บวก D ได้เท่าไหร่ A บวก B บวก C บวก D ได้สิบเอ็ดถูกไหมไม่งงนะอันนี้ได้สิบเอ็ดกูถามต่อสักสองกับสามสี่มีไหม สองกับสามสี่ อ่ะทีนี้ดูนี่ด้วยนะเขาต้องเรียงจากน้อยไปมากด้วยอะไรต้องน้อยสุด
เอ
A น้อยสุดลองซิ A น้อยสุด A เป็นหนึ่ง A เป็นศูนย์นะ B B ลองลงมา B เป็นหนึ่ง C C เป็นสอง D เป็นแปดอ้าวจะได้ไหมทีนี้ ไม่ได้แล้วแสดงว่านี่ไม่เอากรณีนี้ไม่เกิด เห็นไหมมันมีตัวเรียงให้โดยหลอกหลอกหลอกสองกับสามสี่อ่ะสอง สองกับสามสี่มันจะมีไหมสอง ไม่มีเนาะ สองกับสามสี่นี่ไม่มีแน่นอนเพราะว่าถ้าสองก็ต้องเป็นหนึ่งกับหนึ่ง ไม่ก็สองกับศูนย์กับศูนย์กับสองแต่มันไม่มีก็ไม่ได้เหลือสี่กับสิบเจ็ดสี่กับสิบเจ็ดนี่มีอะไรบ้าง สี่กับสิบเจ็ดมีศูนย์บวกสี่ แล้วก็หนึ่งบวกสิบหกถูกป่ะ ใช่เนาะศูนย์ สี่ หนึ่ง สิบหกโอเคถ้าเป็นสี่ก็จะเป็นสองเปลี่ยนอย่างนี้ก่อนหนึ่งก็หนึ่ง สิบหกก็จะเป็นสี่ถูกไหม แล้วเราก็ลองเรียง A ต้องน้อยสุดอ่ะถ้างั้น A เป็นศูนย์แล้วกันตอนนี้เรารู้แล้วนะถ้าสี่กับสิบเจ็ดต้องเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ A น้อยสุด A เป็นศูนย์ B รองลงมา B เป็นหนึ่ง C รองลงมา C เป็นสอง D ตัวสุดท้ายเป็นสี่ได้ไหม ได้สี่กำลังสองสิบหกบวกหนึ่งสิบเจ็ด สองกำลังสองสี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่คูณสิบเจ็ดได้หกสิบแปด แสดงว่าได้สามตัวนี้เขาเอาสามตัวนี้มาทำไงกัน A B C D ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่บวกกันตอบ เจ็ดจบ